ก็พยายามมองทำไว้เหมือนเจ้า
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับปานเจ้าทาคอย พี่อ่า ทุกทุกท่านพี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะกำลังอยู่กับพานทื่อบ้าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมไปได้ซีนมาพี่น้องซีนไม่ไม่งามงามพี่น้องผม ซีนไม่ไม่งามงามเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นแท้หน้า ตับก็มีปฏิว่าบ้ามีบ่ได้ตับมาบ่เป็นศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อตับ เสือที่สำคัญที่สุดพี่น้องผมเพิ่นปาดให้บ้ามีว่าสิเอามาเฮ็ด YouTube ว่าซั่นเพิ่นให้เสือฮ้องไห้มานำพี่น้องผม เพิ่นให้เสือมานำจุกันแซ่บๆแน่นอนพี่น้องมื้อนี้ รับรองว่าบ่พลาดพี่น้องผม ได้บักหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ
ต้มเนาะอันนี้เนาะ
เอาเลยครับเอาเลย
เปิดแล้ว
นี่พี่น้องผม เด็ดดูเด็ดเด็ดขาดพี่น้องผมเลือดบ่แม่นเลือดแท้ซ้ำบ่ละเอาให้ก็ได้ แกแบบเฮาบ่ต้องใส่น้ำแกลงไปหยังมันหลายครับปานนี้เทน้ำทิ่มนั่นแหม เทน้ำทิ่มขัวเลยผ่านเถอะ ผักกับเฮาพี่น้องผมพิเศษสุดมื้อนี้บักแตงมาเป็นสวนเนาะพี่น้องเนาะ บักแตงมาเป็นสวนแล้วก็อ่า มีดอกกระเจียวพร้อมพี่น้องผม สำคัญมีดอกกระเจียวพร้อมเฮาสิลาบอยู่บ่มื้อนี้แล้วแต่ผ่านเถอะเด้อซอยอยากลาบก็ลาบผักลาบเฮาก็มี สุดยอดพี่น้องผมมื้อนี้บ่ให้พลาดบ่ให้ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีผ่านทื่อแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอาโชว์ตอนตับซะเลยพี่น้อง โชว์ตอนตับซะเลย ครับมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันละพี่น้องมื้อนี้ดังที่บ่าวมีถ่ายทอดสดไว้เมื่อคืนบ่าวมีว่าสิอา พามาจูซีนว่าสิไปหาพี่เตี้ยพี่เตี้ยเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นนอนให้ล่ะก็เพิ่นบ่ว่างมื้อนี้ก็เลยอ่า นัดกันกับพานทื่อล่ะครับ นัดกันกับพานทื่อว่าสิ กินซีนเพิ่นไป กลางม่องไปยามาได้บักหลายพี่น้อง ไปกลางม่องมาได้บักหลายแต่ว่าบ่เอิ้นบ่ามีมองนี่ก็เครียดเด้บ่ามีมีหยังแซ่บๆอยากให้กินอยากให้กินบัดห้าเพิ่นนั่นนะพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นเออเอาขวดใหญ่พ่อว่าแล้วลูก
เพิ่นไปได้ปลามาพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้เอาให้
ได้ปลามาปิ้งโอ้ยสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลามาแล้วปิ้ง
นี่รอเดี๋ยวมันเที่ยงจะเอาไปแล้ว
เดี๋ยวกินปิ้งปลาก่อนก็ได้อันนี้บ้าวมียามข้างไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปซื้อแล้วแต่ว่ามัน พยายามมาอีกก่อน
ไปมื้อใดมื้อนี้บ่
เออกินข้าวแล้ว
มันติดไว้ปานนั้นบ่เย็น
โอ้ยมันน้ำไหลเด้
บึ้งว่ะ ได้หรอบ่ไปไปพี่น้องผมเดี๋ยวบ้ามีกับป้านทื่อผ้าไปท้ายทอดสดอยู่บึงเนาะพี่น้องเนาะบึงเฮา เดี๋ยวลุยกันพี่น้องผมว่าสิเป็นจังไดแน่นอนอีหลีมื้อนี้ ไปยามมามื้อเช้ามีแต่ตัวทอสี่ห้านิ้วนี่ ทอฝ่ามือนี่ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วก่อนเนาะพี่น้องผมเฮ็ดแจ่วก่อน ไปเรื่อยๆเลี่ยงเลี่ยงแซ่บๆพี่น้องผมค่าทานเลือดไปยังละเจียละจานี่ ไก่บ่เปิดจักเทียเนาะไก่นี่ เพียต้มมาย่างดีพี่น้องเลย ขี้งัวต้มมาควนทวนทวน หอม เอาแปลว่าเพียสุกลุยพันคือ
เดี๋ยวๆๆใส่ผักหอมใส่
ครับล้างเบิดแล้วล้างเบิดแล้ว วิธีปรุงแจ่วของเฮาเนาะครับเนาะ วิธีปรุงแจ่วของเฮา
ของหวานถ้าตบถ่ายเริ่ม
ของหวานตบตูดเจรัชนี บอกว่านี่พี่น้องผม
เฉียบ เฉียบ
บักเขียบสุกพี่น้อง ของหวานตบตูดคือบักเขียบสุกเนาะพี่น้องเนาะเอา สิลองกินคักอยู่ดอกเย็นดอกกระเจียวนี่เพราะว่า เพิ่นว่ามันกินดิบได้
ได้ตัว
บ่เคยหูนะ
ได้กินอยู่
พอไปเห็นอยู่ในเพิ่นกินอยู่ใน YouTube เอ๊ะมันกินได้นี่
โอ้ยบ่นี่ก็กินอยู่ กินอยู่บ่ป่ะ มันมันตัวใหญ่ปิ้งอยู่บ่ นั่นปลาม่วนแบบมาหา
ปิ้งปิ้งบ่นี่ละปลาผ่านทื่อได้มาพี่น้อง
รอบสองนั่นรอบแรกม่วนตัว
เป็นปลาเขาเอิ้นปลาหยังตะเพียนแม่นบ่นี่
ปลาขาวอีไทย
ปลาขาวอีไทยพี่น้องผม อืมเอาไปละคันบ่ได้ไปนำเหล่ามานครับ ส่วนทากับบ่ทาร้านกับบ่เปิดคนผู้นี้นี่ สมควรที่บ้ามีต้องมาตูดกินกันดาขาดแล้วพี่น้อง ซอยผักซอยหญ้าจักหน่อยพี่น้องเนาะ เพราะนี่แล้วซอยนี่ผ่านถือเพิ่นเอาออกจากขาใหม่ๆเลยนั่นไหมมันคือสิแบบสุดยอดครับ
อุ่นบ่
เอาเสือก่อนก็ได้ บ่มีแก้วกับบ่ดีคือว่าเด้ล่ะเสือซอยมองนี่มันเลยคักๆเลยเด้เสือน่ะ
มันมีแก้วเลย
ไปใส่แบบนี้ไปไว้
โอ้
เสือแท้
บ่
แม่นบ่
บ่าวมี เบิ่งขอเพิ่นว่าเอ้ยว่าซั่นผมไปเฮ็ด YouTube ว่าซั่นเพิ่นจัดให้เลยซอยจุ
เอามันนี่ไปล้างกัน
มาพี่น้องผม บ่มีผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะซอยจุแซ่บๆ
มักตอนใหญ่อยู่บ่
หืม บ่ฮู้แล้ว เอาแตะพานถือเป็น บ้าวมีได้เบิด ถ้าบ้าวเกาหลีมาพักเป็นสวนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ้าวมีสิกินให้ เสียอย่างเดียวไอ้หนุ่ยซีลิเวอร์พูล อีสานบ้านไข่หนุ่ยบ่ไอ้นี่เนาะครับเนาะ บ่มาไทยเฮาได้คันไทยให้ได้ของไข่จิ้มลงไปเด้งขึ้นเนื้อใหม่ๆ
มีดบ่เข้าไป
อันนี้เป็นร่องเลยพี่น้องผมว่ามื้อนี้ยังกินผ่านที่หลายเพิ่นไปกลางม่วงกลางเกลือมาบักหลายแต่ว่าเป็นร่องเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ เอาไปผ่านทื่อเฮ็ดแจ่วขึ้นมา ใจสิขาดแล้ว พอแก้วไม่แก้วเอ้ยแก้วเหมือนเดิมพี่น้องผมใส่ขี้เข้าไปผมผมพี่น้อง ใส่น้ำปลาปลาแดกแล้วบ่ครับ หีดมันลงไปหีดมันลงไป
ฮ้อนเด้อล่ะ
ครับ ห่อนก็บ่เป็นหยังครับ ขี้งัวพี่น้องผม แก้วขี้ผมผม ครับผมเบ้ การที่เลย ใส่ชูรสหรือครับผม
ยัง
เฮ้ยของดีตัว
ผมว่าอะไร
นั่นครับใส่มันลงไปนั่นล่ะ
คักเลยเด้อะ
เอามา โอ้ยบ่เสียบกับป่วยทอนนะ บ่เสียบป่วยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวมีคนให้สู้รสสู้ล่ามันแตก อีกจักหน่อยก่อน ขออนุญาตบาดคำพี่น้องผมคำแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ คำแรกแหกหมาน เสียล้วนๆ เอาตอนนี้มันจังใหญ่ ตุ้ยเข้าไปอย่าว่าบ่าวมีเด้อผ่านถือ มันสุดเท่านั้นล่ะพี่น้องผมมาพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศทางประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาสวย อืมอยากจะมึง ข้างเครื่องตัวเฮ้ยบ่อยากผาก เอาล่างกินครั้งแรกพี่น้องผม ครับ ดอกกระเจียวพี่น้อง อืม แซ่บดีด้วยล่ะผ่านเถอะ อืมครับดอกกระเจียว อืม
กินสดมันก็หอม
อืม พันแจ้หน้าพี่น้อง อืม อืมนี่บ่เพิ่นว่าเกลือ มีความมันผ่านเถอะ
เอาสลดเกลือพอบ่คือ
แม่น
มีความมันแล้วก็
เรียนตัว
นี่ ตอนนี้นะภูมิใจเพิ่นซอยเห็นเห็นเลยเพิ่นว่าเนื้อมันต้องจังซี่เพิ่นว่าสิไปจุ
โอ้
อืม เอาแผ่นใหญ่ปานนี้เลยบ่
นี่แหละจังครับ
ตกเป็นน้ำเป็นกัน เจ็บคอ
มาพี่น้อง ตอนนี้ ตุยลงไป บ่แสบป่วย บ่แสบป่วยพี่น้องผม อีกแล้ว ชิ้นงามดีบ่ผ่านเด้อ
แม่น
ใบเกษตรพี่น้องเอ้ย แก้วดี แก้วดีแก้วดี สีงามจุได้แบบ สบายสบายพี่น้องเอ้ย แม่นลาบไปกับบ่ กินพอเท่าไหร่แล้วพี่น้องจุมันคักๆรวดพี่น้องผม เอาเอาซ้ำนี่สักวันเฮาลุย
ลุยเลยต้องเขาไปใส่เนาะ
ของเขาบ่
ต้องเป่านี่ ใส่ใส่สองกล่องอยู่บน ใส่ใส่
เดี๋ยวไปยามมองน้ำกันพี่น้องผม
กลางกล้องเดียว
ที่กลางความบ่เย็น มา กินเสียกินสางพี่น้องเอาตับตับตับ ตับลองเบิ่ง ตอนตับพี่น้องผม
เราพยายามเบิ่งมามันถือเลยเอาเก่าเส้นลงของเลย
ตุ้ย ตุ้ยขี่มันลงไปพี่น้อง
เก่าลงยังเก่าเส้นยังสองตัวโล
ตุ้ยขี่มันลงไปกินพี่น้องผม
ว่างใหญ่
ตับหวานหวานพี่น้อง
อันนี้มันหก
อยู่แต่หกเซนก็เป็นใหญ่ น้องโดดมองไปก็มี คนละ คนละไม่กินปลาโดนเลย ฝากกระติ้งแดงฝากอันฝากนี่มาให้
อื หวาน ยอด ตอนใหญ่ๆพี่น้องผม ตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
มันจะแสบครับ
ครับ
ถ้าเข่าแม่
เจ้าครับ ถ้าพักกินดิบเป็น
พัก ปิ้งปลาบ่เบิ่งเลย
อืม
แซ่บอยู่
สิ้นดีสิ้นดี
แซ่บอยู่เด้
หอมบ่ดอกกระเจียว
หอมครับหอมเสียเสียเสียผ่านเสีย
กระเจียวดินหอม
ไม่ใช่ไง บดเข้าไป เสียดายอีสานบ้านใครหนุ่ยว่าเดี๋ยวมาท่ายให้เนาะพี่น้องเนาะท่ายเองคิดเองพี่น้องผม มองนี้อย่างอีก นี่บทเตีย เสียพี่น้อง เสียห้องไห้เพิ่นว่าเออกระเทียม ตุ้ยฉี่ขึ้นมา ตุ้ยแก้วฉี่ขึ้นมาครับครับพี่น้องผม เหียดมันเสือพี่น้องครับนี่ลุยบด ดูโดดพี่น้องผม <laughs> ปาดเสือ
พริกเผ็ด
เจ้าไปเอาพริกมาทั้งปวนได้มาเผ็ดเนี่ย
พี่ไม่จอง
เผ็ดดอกบ่
เผ็ดที่นี้อันห้าก้อนจังบ่เผ็ด มันสุดก่อนแต่ว่าเจ้านี่สุดยอดเลยลูกโดด
เทียมลงไป
โอ้เผ็ดจริง
โดด
กลางตัวเนาะ
อืม
ค่ะอีหลีดอน โดดดง
น่าเผ็ด
แล้วเรือนี่กรุบกรุบกรอบกรอบเนาะ
แม่นนะ โอ้ย
กินข้าวแล้วบ่ พากันได้กินกับหยัง
สีนดีแก้วดีพี่น้อง อืมจังซิมเนาะพี่น้องเนาะไว้เมื่อแล้ว
ปิ้งอยู่กับไร อยู่เหียบกับเหียบ ฮะ
น้องเปรี้ยวพี่น้อง
มาปิ้งปลานี่เปรี้ยว
อุ้ยอยากกินมา
เปรี้ยวเปรี้ยวนี่ลูกมาปิ้งปลานี่
พ่อจ๋าอยากกินลาบ อยากกินลาบงัว
น่ะปิ้ง
หามามา ดีว่าของมันช่วยงานนี่งามพี่น้องงาม
ปลาสด
หมามันไม่ได้ทาแป้ง
มันจะเริ่มเริ่มว่าจังไดล่ะ
<laughs>
เพิ่นบ่พร้อมพี่น้องเพิ่นบ่พร้อม
มันว่าแม่นเขียนหม้อแม่กินปิ่งเขียดหม้อ
โอ้ย เอาพี่น้องผมถึงเวลามาพูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม
พ่ออยากกินลาบ
จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้อง
ลาบ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลามให้
อำลาพาจากไปกับพานถือกับตอนนี้พี่น้องผม
เดี๋ยวลามให้เดี๋ยวลามให้
อยากกินลาบเนี่ย
เดี๋ยวลามให้เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ครับ
อยากกิน